ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันนี้ก็พามาเดินสวนสาธารณะนะคะ ใจกลาง Seoul นะใน Seoul เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีสวนสาธารณะค่อนข้างหลายที่นะคะ แล้วก็แต่ละที่ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ถ้าอาจจะเทียบไม่ได้เท่ากับอเมริกาอย่างเซ็นทรัลพาร์คนะคะ แต่ว่าก็ ถือว่ามีสวนสาธารณะใหญ่ หลายๆที่เลยนะคะ อย่างวันนี้ที่ออนนี่พามาเนี่ยจะอยู่ที่สถานี Yangjae Citizens Forest นะคะ ก็คือชื่อตามนี้เลยเป็นสวนสาธารณะ Yangjae Citizens' Forest นะคะ หรือ 양재시민의숩 นะคะ ก็ ดูสภาพเลยแก คือข้างๆนี่ก็เป็นแบบ คลองนะคะ แต่ว่าน้ำมันก็ค่อนข้างมีน้อยนะ เพราะว่าหน้าเลิกกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่ออกมาเนี่ย ถือว่าแบบไม่เย็นจนเกินไปนะคะ ประมาณ10กว่านะคะ 10 ปลายๆนะ ก็ถือว่าแบบใส่เสื้อแบบแค่เนี้ย เป็นเสื้อแบบว่าแขนยาวนะคะ แล้วก็กางเกง ง่ายๆ สบายๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมา กันเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่า ก็จะมาออกกำลังกายเดี่ยวๆก็มีนะคะ มาเดินสูดอากาศเนาะ มาขี่จักรยานอะไรใดๆนะคะ เขาก็มีที่ให้เดินค่อนข้างแบบเยอะนะ แต่ออนนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน แต่ว่าก็มีพื้นที่เยอะ เขาก็จะมีที่จอดรถนะคะ อยู่ภายบริเวณตรงนู้นนะคะ ข้างนอกนั้นเนาะ แถบข้างนอกนั้นก็คือสามารถ ขับรถมาแล้วก็มาจอดแล้วก็เข้ามาเดินได้นะคะ แล้วก็มีสนามแบบบาสเกตบอลนะคะ ให้ได้เล่นอยู่ตรงนั้น และนี่ระหว่างทางเขาก็มีแอลกอฮอล์นะคะผูกไว้ด้วย คือมีความรอบคอบนะคะ ให้ประชาชนที่มาเดินเนี่ยยังคงแบบว่านะสูดอากาศไปด้วย แล้วก็สามารถรักษาความสะอาดนะคะไปด้วย เดี๋ยวอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเดินไปฟากนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขอบอกว่าที่ทางเดินเขาปูดีมากเลยนะคะ เป็นแบบนุ่มๆอ่ะ นี่เขาก็จะมีห้องน้ำบอกนะคะ มีห้องน้ำด้วย มีสนามเทนนิสนะคะด้วย
자기들이 갖고 필요한
สวยมากเพื่อนๆ คือมันมีความเปลี่ยนสีของต้นไม้อะ โซจะเห็นได้ว่าคนก็จะมานั่งปิกนิกกันก็มีนะคะ แล้วก็มาเป็นคู่อะไรใดๆเนาะ สวยมาก เพื่อนๆว่าสวยกันไหมอ่ะ คือเขาก็จะมีทางแยกไปได้หลายทางนะ เขาก็มีเครื่องออกกำลังกายมาวางตามจุดด้วยนะคะ แล้วก็มีวางเก้าอี้เนาะ แต่ว่าก็จะห่างๆกันเนาะ จริงๆอยากหาที่นั่งแล้วก็อัดคลิปนะ คุยกัน แต่ว่าก็ คิดว่าไม่นั่งดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นถังขยะอยู่เป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ถามว่าทำไมอาจจะสงสัยว่ามีหลายอันก็คือเขาจะมีแยกเป็นพวกขยะรีไซเคิลพลาสติก พวกกระป๋องหรือว่าเป็น ขยะทั่วไปนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเกาหลีอยู่แล้วเนาะ ค่ะ ตอนนี้ออนนี่ก็จะออกแล้วจากตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าคนมาเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นแฟนกันหรือว่า อะไรใดๆ น่าจะมาเดทหรือไงนะ เพราะว่าจริงๆที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะ เรื่องที่มาแบบโซเกตติ้งอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมาแบบ ดูตัวมาแบบนั่งคุย อะไรประมาณนึงนะ วันนี้ก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่จะมาเนาะ ก็มาได้ง่ายๆเลยนะคะ ลงสถานีหยางเจCitizens Forest นะคะ ก็สามารถออกทางออกที่1แล้วก็ขึ้นมาเจอตรงนี้เลย นะคะ นี่ก็คือที่จอดรถเนาะ สำหรับใครที่อยู่โซลเนาะ ก็มาจอดรถตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องค่าจอดรถมีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าออนนี่มารถไฟฟ้านะคะ ก็คือขึ้นจากตรงโดมตรงนั้นสีเขียวๆนะ ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้าขึ้นมาก็เจอเลยนะคะ ขึ้นมาก็เป็นตรงนี้เลย โอเคค่ะ ลากันไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิป สวนสาธารณะในช่วง Autumn Fall นะคะ ของเกาหลีเนาะ